สวัสดีครับกุ๊กครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมวันนี้กุ๊กมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผมนั่นคือ Hyundai Staria 2.2 Premium นะครับผมปี 2023 นะครับผม คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับผมมีซันรูฟไฟฟ้าพร้อมด้วยหลังคาแก้วนะครับผมแล้วก็มาพร้อมด้วยกล้อง 360 องศานะครับผมประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่นะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายนอกรอบๆตัวรถก่อนนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เป็นตัว STARIA นะฮะ STARIA 2.2 PREMIUM นะครับผมปี 2023 สีขาวนะครับผมคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะเห็นไหมข้างบนหลังคาจะมีซันรูฟนะครับ นะฮะ รูปทรงเขาทันสมัยมากๆนะครับผมเนี่ยฮะ มีกล้อง 360 องศานะครับผมกล้องหน้านะฮะ กล้องซ้ายขวาแล้วกล้องด้านหลังนะครับผม กระจังหน้า นะครับผม กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมดีไซน์ล้ำสมัยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะนี่ครับสวยงามมากๆเลยนะนี่ครับ เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนี่ ฝังอยู่ตรงกระจังด้านหน้าตรงนี้นะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามี 4 จุดนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ ของรุ่นนี้นะฮะ นี่ครับ ภายนอกสีสันสวย สวยเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับคันนี้ ภายในก็สะอาดพร้อมปล่อยได้เลยนะฮะตัวนี้ นะฮะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว นะมีกล้องนะฮะนี่ครับ นะฮะ แม็กอัลลอยขอบ 18 เลยนะครับตัวนี้แม็กอัลลอยขอบ 18 นี่ลายเดิมโรงงานเลยนะครับผม เป็นสีเทาดำหน้าเงานะครับผม สวยงามมากๆนะครับพอเราวิ่งมันจะเหมือนเพชรนะครับเนี่ยล้อตัวนี้นะมันจะแวบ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  นะยางดีดอกเต็มนะครับผม ใช้ได้อีกนานนะนี่ครับ สีสันสวยงามฟิล์มติดมาเรียบร้อยนะครับผม นี่ฮะ รถสวยพร้อมใช้มากๆเลยนะครับผมคันนี้ นี่ครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับผม ถ้าต้องการความล้ำสมัยก็ ทุกอย่างอยู่ในคันนี้หมดแล้วครับ ออปชั่น เต็มนะครับผมแต่ราคาไม่ถึง2 ล้านนะ นี่ครับ ไฟท้ายยาวขนาดใหญ่นะครับผมเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะฮะ และความสวยงามให้กับตัวรถนะครับผม แล้วก็มีไฟเบรกอยู่ด้านสปอยเลอร์หลังนะครับผม นี่ฮะ กล้องหลังนี่กล้องถอยหลังนี่ซ่อนอยู่เนี่ยครับใต้คำว่า Staria นะเนี่ยใต้โลโก้เนี่ย ไหน พาดูรอบๆตัวรถรอบคันก่อนนะดูความเรียบร้อยของภายนอกก่อนนะครับผมเนี่ย นะสีตัวรถ ล้อยาง พร้อมมากๆเลยนะครับฟิล์มติดมาหมดแล้ว นะครับผม ถ้าตั้งใจที่จะหารุ่นนี้อยู่นะครับผม พลาดไม่ได้นะครับผมคันนี้พร้อมมากๆวิ่งน้อยด้วยเดี๋ยว ผมไปถ่ายให้ดูในตัวรถนะครับ เนี่ยครับผม โอเคภายนอกเท่านี้ก่อนนะ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อนะครับผม นะแต่ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับผมแวะห้องเครื่องนิดนึงเนี่ยฮะ เห็นไหม ให้ดูความสะอาดของห้องเครื่องก่อนนะครับผม เนี่ยของเราเป็นรถบ้านแท้นะครับผมวิ่งน้อยแล้วก็ซื้อจากเจ้าของโดยตรงก็จะได้สภาพดีๆแบบนี้นะเนี่ยครับเห็นไหมมองช้อนเข้าไปเลยครับ นะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับผม รถ ใหม่มากๆนะครับ เนี่ยครับ นะครับเดิมทุกจุดครับผมเนี่ยฮะ นะฮะ นี่ เนี่ยบรรดาสีแต้มหัวน็อตเนี่ยยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ นะ เดี๋ยวมาดู body บ้างเนี่ยครับน็อตแก้มนี่ไม่เคยถอดนะครับผม เห็นไหมใสๆเลย นะไม่มีร่องรอยการถอดการไขนะครับเนี่ยครับให้ดู จะๆเลยครับรถปีใหม่มาก นะครับน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีการถอดนะอันนี้น็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะเนี่ยครับ นะแผ่นกันความร้อน อยู่ครบหมดนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คร่องเดิมเนี่ยฮะ ซูมกันเห็นชัดๆเลยเดิมสุดๆเนี่ยครับ นะ เนี่ยครับเดิมๆกันไปเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะ สำหรับภายในคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม นี่ครับ เน้นโทนดำมานะ นะครับ แล้วก็ประตูนะครับ ประตูเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ จะอยู่ในนี่ครับ รีโมทอันนี้นะเนี่ยครับ เดี๋ยวเปิดประตูฝั่งขวาก่อน นี่ควบคุมด้วยรีโมททั้งหมด หรือจะเปิดจากประตูก็ได้นะครับผม หรือจะเปิดจากในรถก็ได้นะครับผมนี่ฮะ ใช้งานสะดวกสบายนะครับผม นี่ด้านซ้าย เทสด้านซ้ายนะครับ ใช้งานได้ปกตินะนี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝาท้ายกันนะครับ ฝาท้ายก็เปิดจากรีโมทได้เหมือนกันนะครับผม นี่ นะฮะ ใช้งานสะดวกสบายนะครับผม ทุกอย่างใช้ไฟฟ้า ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ หรือจะเปิดปิดจากตัวรถก็ได้นะครับ แค่กดปุ่มตัวนี้ไม่ต้องโยกมือจับเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเป็นปุ่มกดหมดแล้วนะครับผม หรือจะเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะฮะนี่ จากด้านในรถนะครับ ก็เปิดจากตรงนี้ครับ สะดวกสบายมากๆครับผม นะฮะ นี่ครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะครับผมนี่ฮะ เดินหน้าถอยหลังพนักพิงเอนหลัง เอนหน้าเอนหลังขึ้นลงนี่ได้หมดนะครับ เนี่ยเบาะหนังสภาพดีๆไม่มีขาดไม่มีแตกเลยนะฮะนี่ครับ นี่ นะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับออกแบบได้ล้ำสมัยสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ STARIA คันนี้นะฮะนี่ครับ ก็มีหมดทุกอย่างนะครับรับสายโทรเข้าโทรออกควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับผม ระบบ ล็อกความเร็ว Cruise Control มาพร้อมนะครับผมฟังก์ชันครบมากๆนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู นะครับ หน้าจอต่างๆของเขานะเดี๋ยวสตาร์ทรถนิดนึงก่อน รุ่นนี้ก็เป็นปุ่มสตาร์ทมาจากโรงงานแล้วนะครับผม ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะฮะนี่ครับ นะแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผม เป็นตัวท็อปแล้วนะฮะ หน้าจอ Android นะครับผมควบคุม ทุกอย่าง ที่ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะ จอ Android ระบบเครื่องเสียงก็มีมาให้ครบนะครับ ช่องต่อ USB ชาร์จไฟ 12 วัตต์นะฮะนี่ครับ ระบบเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะนี่ครับ ใช้งานง่ายๆแค่กดปุ่มนะครับผมนี่ครับ ปกติครับ แล้วก็มีช่อง นี่ครับ Wireless Charger นะครับชาร์จมือถือได้นะครับผม นะ คอนโซลสวยๆเดิมๆไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมเนี่ยฮะ เห็นไหม นะครับ หน้าปัดเรืองแสงนะครับผมพอเราปิดเนี่ยมันก็จะเป็นมืดๆนะพอสตาร์ทมันก็จะเป็นเรืองแสงขึ้นมา <coughs> แบบนี้นะครับผม นะสำหรับไมค์คันนี้เนี่ย วิ่งไปแค่ 35,150 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม เนี่ยฮะ รถใช้น้อยมากๆนะครับผม สภาพดีๆเลยนะครับนี่ฮะ ระบบควบคุมก็อยู่ด้านบนศีรษะคนขับนะครับผมเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมในตัวซันรูฟของด้านคนขับนะครับผมแล้วก็ตัวเปิด ม่านหลังคาแก้วตรงห้องผู้โดยสารนะฮะเนี่ยฮะจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ นี่ครับควบคุมง่ายๆเลยนะครับเปิดปิดประตูก็ตรงนี้ครับผมเนี่ยประตูซ้ายขวาอยู่นี่หมดเลยนะ ครับ เดี๋ยวลองดูระบบซันรูฟ ใช้งานได้ปกตินะ ดูตรงหลังคาแก้วตรงห้องผู้โดยสารนะครับ กดทีเดียว ตัวนั้นเป็นม่านปิดนะครับ นะครับผม กดทีเดียวใช้งานได้เลยนะครับผม สะดวกสบายมากๆนะครับผม เป็นรถ หรูหรามากๆนะครับ มาดูแถวที่2บ้างนะครับเนี่ยฮะ เบาะแถว2 3และ4นะครับผมนี่ครับ เบาะหนังตึงๆไม่มีขาดเลยนะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมเนี่ยครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ ถ้ารถบ้านก็ เนี่ยฮะจะได้หลังคาสวยๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ที่มันเป็นริ้วรอยนี่เพราะว่ามันเป็นหลังคากำมะหยี่นะฮะมันก็เลยเนี่ยครับ นะ รูปก็หายครับมันเป็นกำมะหยี่ นะครับผม นะครับ เบาะแถว3ก็ สะอาดสะอ้านไม่มีขาดเหมือนกันนะครับ ไปดูด้านท้ายนะฮะ สำหรับด้านท้ายคันนี้ นี่ฮะ สะอาดเหมือนกันนะครับผม สวยๆใสๆเลยนะนี่ นะครับหลังคากว้างๆเลยนะนี่ขึ้นลงได้สบายเลยนะฮะนี่นั่งกันแบบสบายเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อันนี้สภาพเบาะบ้านด้านในนะก็ไม่มีแตกไม่มีขาดกันนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ มาดู body ด้านหลังบ้างนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนี่นะฮะ สวยจัดๆเลยนะฮะนี่ครับ นะน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลยนะครับ เลยนะ นี่ครับ น็อตสองข้างตะเข็บเม็ดอาร์คเดินเรียงตัวกันสวยงามเลยนะครับ เดิมทั้งลำครับคันนี้รับประกันได้นะครับผมอุบัติเหตุหนักๆไม่มีแน่นอนนะครับผม แล้วก็ฝาท้ายนี้เป็นไฟฟ้านี่ฮะ มีปุ่มกดอยู่ด้านหลังตรงนี้นะใช้งานได้สะดวกสบายมากๆนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมองช้อนเข้าไปอีกทีฮะเห็นไหมสลูปขนาดใหญ่นะฮะตรงห้องผู้โดยสารไม่ใช่สลูปเป็นหลังคาแก้วแบบเปิดได้เปิดรับแสงได้นะครับผมนี่ฮะ ภายในหรูหรามากนะครับผม ในส่วนของเบาะด้านซ้ายนะฮะ ด้านซ้ายก็เนี่ยครับ ดำสนิทไม่มีริ้วรอยเลยนะ สวยๆใสๆเลยนะเบาะนี่นะครับ ภายในสะอาดมากๆครับต้องมาดูตัวจริงนะ นี่ครับ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ เบาะสวยๆเลยนะนี่ครับ เบาะสวยๆใสๆเลยนะครับไม่มี แตกไม่มีขาดเลยนะครับนี่ครับ ครับผม นะแผงประตูนี่ก็เหมือนกันนะครับผมผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับ 35,000 โลเองนะ นี่ครับ ขาดไม่ได้เหมือนเดิมครับผมทุกคันต้องมีนะครับ แผ่นเพจของรุ่นนะฮะ รุ่นรถนะมันจะอยู่รุ่นนี้จะเป็นสติกเกอร์อยู่ด้านข้างประตูตรงนี้นะ นี่ครับ ไม่มีการฉีกการขาดแน่นอนนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่ๆครับคันนี้ นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับภายในเท่านี้ก่อนนะ ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับ Hyundai Staria 2.2 Premium ปี 2023 คันนี้ที่กุ๊กนำมาเสนอนะครับผม สำหรับคันนี้เนี่ยตั้งราคาไว้แค่เพียงนะครับผม 1,970,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ติดตามมาทาง YouTube นะครับผมช่องกุ๊กรถมือสองนะ ฟังดีๆนะครับผมตั้งใจฟังกันดีๆนะครับผมรับส่วนลดเพิ่มไปเลย 20,000 บาทครับผม คันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม 1,950,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะครับผม 098-5353789 นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม 098-5353789 นะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่เรานะครับผม และก็สามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะครับฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ